อะไรวะ
ทำไมนะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ที่ลำบากลำบากก็ค่อยถ่ายไง
ไม่ลำบากเลยตรงนี้
เคยขี้มูกไหล ไม่มีหรอกจับมือจับมืออะ นี่ลื่นๆก็ไม่จับมือกูก็พอ ก็กูลื่นอยู่ หัวแตก
อยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้ว ขึ้น อยากมีคนเดินมาเพราะแสดงว่ามันเข้าได้หลายทาง
อย่าถ่าย เหนื่อยจริงอะเนี่ย
<laughs> ดูคนแก่ วิ่งไปแล้ว ต้น ใจ สู้หรือเปล่า
โอ้โห
คือดูคนแก่ดูคนแก่ดูตูนอาจจะตายแล้ว
รักเธอมาดู มันชันมากเลยนะ มันไปไม่ถึง
บ้านเดเลย ไปไป ชิโน ดิวเชดม ดิวเชดม
ถ้ากูไม่ปวดขี้กูก็ไปถึงอยู่
น้องตูนเรนโบว์ ทำไมนะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เคยรักใครเท่าตูนมาก่อน อันละอันละอันละ